Gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho Hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhāvanāparamatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlā pāramī sampanno, sīlā upapāramī sampanno, sīlā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhamma มมา ปารมีสัมปันโน
อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปัน กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะ ปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปัน คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ นะ มา มิหัง
ขอเชิญพวกเราท่านทั้งหลายทำสมาธิสัก5 นาทีค่อยรับศีลแล้วก็ตักบาตรกัน เดียวที่ ปรากฏชัดในการ ทำหน้าที่ ดำรงชีวิตของเรา ที่สามารถสัมผัสได้ รู้ได้ ว่ากำลัง ทำหน้าที่อยู่ ดังนั้นการเคลื่อนไหวของใจ จึงกลายเป็นฐานสำหรับที่จะฝึกใจของเรา ผูกใจของเราด้วยเชือกคือสติ มัดเอาไว้กับหลักคือลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ก็ถือว่าเป็นบุญมหาศาล แค่ แป๊บเดียวนี่แหละจะทำให้เราคิดผิดคิดถูกได้ ถ้าเรามีบุญ กำลังจะคิดผิด มันก็มีบุญมากระตุ้น ปุ๊บ เนี่ยกลายเป็นคิดถูก ถ้าตัดสินใจทำอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ทำมาตัดสินใจทำนี้ก็เลยได้ผลดีไปอย่างนี้อะไรอย่างนี้ เอาเชิญประนมมือขึ้น แผ่บุญแผ่เมตตา ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิ
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ด สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่ถึงทุกข์
ที่ถึงทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ที่ถึงสุข
ที่ถึงสุข
ขอให้ได้รับความสุข
ขอให้ได้รับความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ